สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณีตอนที่ 9 ตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อ คลิปที่ 1 ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวกลับจับความไปตามเรื่อง ถึงบทเบื้อง บรเมศพระเชษฐา องค์พระอภัยมณีศรีโสภา ตกยากอยู่เคหามาช้านาน กับด้วยนางอสุรีนิรมิต เป็นคู่คิด เชยชม สมสมาน ต้องรักใคร่ไปตามยามกันดาร จนนางมารมีบุตรบุรุษชาย ไม่คาดเคลื่อนเหมือนองค์พระทรงเดช แต่ดวงเนตร แดงดู ดังสุรฉาย ทรงกำลัง ดังพญาคชาพาย มีเขี้ยวค่ายจลนีมีศักดา พระปิตุลงค์ทรงศักดิ์ก็รักใคร่ เนื้อไขไม่ได้คิดริษยา เฝ้าเลี้ยงลูก ผูกเปลและเหี่ยชา จนใหญ่กล้าอายุได้8 ปี จึงให้นามตามอย่างข้างมนุษย์ ซื่อสินสมุทรกุมารชันไซสี ธรรมลง ทรงมาข้าบุรี พระภูมิถอดผูกให้ลูกยา เดือนละดาษคาดองค์ ก็ทรงเปื้อง เป็น ให้เป็นเครื่องนุ่งห่มโอรสา สอนให้เจ้าเป่าปีมีวิชา ฟังเพลงสัตรา สารพัด ชัดชำนาญ วันหนึ่งนางอสุรีผีเสื้อน้ำ ออกจากถ้ำไปเที่ยวหาภักษาหาร ก็จับโห่โลมากุมภาพาน กินสำราญเริงลื่น บันเทิงใจ ฝ่ายกุมารสินสมุทรสุดสวัสด ไม่ห่างบาทบิดาอัจฉาใส ความรักพ่อยิ่งกว่าแม่มาแต่ไร ด้วยไม่ได้ขู่เข็นเช่นมารดา เห็นทรงธรรมบรรทม สนิทนิ่ง หนีไปวิ่งเล่นอยู่ในคูหา ลวดลำพองลองเชิงละเลิงมา เห็นแผ่นผา พิงผนิต ปิดหนทาง หนักหรือเบา เยาอยู่ไม่รู้จัก เข้าลองผลักด้วยกำลังก็พลังผ่าน เห็นหาดทรายพลายงาม เป็นงางลาม ทะเลกว้าง ข้างขวาล้วนป่าดง ไม่แลเห็น เป็นหน้าสนุกสนาน พระกุมารเพลินกิจพิศวง ออกเลี้ยงวิ่งเต้นเล่นทรายสบายองค์ แล้วโดดลง เล่นมหาชลาลัย ด้วยนอนาถชาติเชื่อพี่เสื้อสมุทร ดำไม่หลุด เลยทั้งวันก็กั้นได้ ยิ่งถูกน้ำกำลังยิ่งเกลียงไกล เที่ยวเลี้ยวไล่ขี่ปลาในฉาชน ชะลอกซัดพัดเข้าในปากสลาม ลอดออกตามซีกเหงือกเสือกกระสน เห็นฝูงเงือกเกือกกิ้ง มากลางชน คิดว่าคนมีหางเหมือนอย่างปลา ขั้นถามไทยไม่พูด ก็ผลจับ ดูกรอกกลับกลางน้ำปล้ำมัดฉา ขั้นจับได้ให้ละแวงแข่งวิญญา เช่นนี่ปลาหรืออะไร จะใครรู้ ฉุดกระชากลากหางขึ้นกลางหาด แลประหลาด อักขนามีตาหู จะเอาไป ให้พระบิดาดู แล้วลาลูก เข้าในถ้ำ ด้วยกำลัง ถึงหุบห้อง ร่องบอก พระปิตุเลศ พระลืมเนตรเหลียวหาทั้งหน้าหลัง เห็นลูกลากเงือกน้ำแต่ลำพัง จากบัลลังก์มาห้ามและถามไป เมื่อกี้เห็นเล่นอยู่ในคูหา เงือกในเจ้าเอามาแต่ข้างไหน พระลูกเล่าตามจริงทุกสิ่งไป พระตกใจจึงว่าด้วยปราณี แม้นแม่เจ้าเขารู้ ว่าแรงนัก กลัวจะลักลอบพาบิดาหนี จะโกรธกิ้ว เคี้ยวเล่นเป็นธุลี ไม่พอที่ชีวันจะบรรลัย สินสมุทรกุมารชาญฉลาด ฟังพระบาทปิตุลงให้สงสัย จึงทูลถามความจริงด้วยกลิ่งใจ เหตุไฉน จึงจะเป็นไปเช่นนั้น พระฟังคำน้ำเนตร ลงพลากพลาก คิดถึงยากยามวิโยคยิ่งโศกสัน แถลงเล่าลูกยาสารพัน จนพากันมาบรรทมที่ล่มไทร แม่ของเจ้าเขาเป็นเสื้อพี่เสื้อสมุทร ขึ้นไปฉุดฉวยบิดาลงมาได้ จึงกำเนิดเกิดกายสุดสายใจ จนเจ้าได้8 ปีเข้านี่แล้วไปเปิดประตูคูหาถ้าเขาเห็น ตายหรือเป็น ว่าไม่ถูก เลยลูกแก้ว แม่นสินสมุทรสุดสวัสดเพราะคลาดแคล้ว ไม่รอดแล้วปิตุลงก็คงตาย พระโอรสรู้แจ้งไม่แคลงจิต สำราญคิด เสียใจไม่ใคร่หาย ด้วยแม่กลับอัปลักษณ์เป็นยักษ์ร้าย ก็ฟูมไฟ ชนละนาโสกาไล ไฟเงือกน้ำนอนกิ้งนิ่งสดับ กิตติศัพท์สองแก้งแถลงไข รูปภาษามนุษย์ แน่ในใจ จึงกล่าวไหว้วอนว่าให้ปราณี ค่อยขยื่นเลื่อนลุก ขึ้นทั้งเก็บ ทั้งมือเหน็บน้อมประนบบทสี พระผ่านเกล้าเจ้าฟ้าในธราตรี ข้าขอชีวิตไว้อย่าให้ตาย พระราชบุตรฉุดลากลำบากเหลือ ดังหนังเนื้อ นี่จะแยกแตกสลาย ทั้งลูกเต้าเผ่าพงก็พลัดพลาย ยังแต่กายเกือกจะดิ้นสิ้นชีวัน พระองค์เล่า เขาก็พา เอามาไว้ เศร้าพระทัย ทุกตรอมเหมือนหม่อมฉัน ขอพระองค์จงโปรดแก้โทษทัน ช่วยผ่อนผันให้ตลอดรอดชีวา ซึ่งปากถ้ำทำลายลงเสียหมด ให้โอรส ยกตั้ง บังคูหา ข้าเห็นอย่างนางมาร จะนานมา จะอาสาเกลียกชายเสียให้ดี หนึ่งพวกพ้องของข้าคณาญาติ ขอลองบาท บงกฎบทสี แม้นประสงค์สิ่งใดในหน้าที่ ที่สิ่งมีจะเอามาสารพัน พระฟางเงือกพูดได้ให้สงสาร จึงว่าท่านคิดนี่ดีขยัน ลู่เจรจาสารพัดน่าอัศจรรย์ ค่อยพูดกันอีกสักหน่อยจึงค่อยไป เราตรองตึกนึกจะหนีนางผีเสื้อ แต่ใต้เหนือไม่รู้แห่งตำแหน่งไหน ท่านเจียนทางกลางทะเลคะเนใจ จะทำไร จึงจะพ้น ทนทรมาน ฝ่ายเงือกน้ำคำนับอภิวาท ข้าพระบาท ทราบสิ้นทุกถิ่นฐาน อันน้ำนี่ มีนามตามโบราณ อโนมานเคียงกับสีทันดร เป็นเขตแคว้นแดนดิดที่นางผีเสื้อ ฝ่ายข้างเหนือ ถึงมหิงสสิงขร ทางทิศใต้จนถึงเกาะแก้วมังกร หนทางจร7 เดือนไม่เคลื่อนคลา ไปกลางย่านบ้านเรือน หามีไม่ สมุทรไทย ซึ่งซึกลึกนักหนา แต่สำเภาชาวเกาะ เมืองลังกา เขาแล่นมามีบ้างอยู่กลางปี ถ้าเสียเรือเหลือคน แล้วนางเงือก เข้ามาเลือกเอาไปชม ผสมสี เหมือนพวกพ้องของข้ารูปพาที ด้วยเดิมที่ปู่ย่า เป็นมนุษย์ อายุข้า580เศษ จึงแจ้งเหตุแถวทางกลางสมุทร แม้นจะหนีผีเสื้อด้วยแรงลุด เห็นไม่สุดสิ้นแดนด้วยแสนไกล แต่โยคีมีมนอยู่ตนหนึ่ง อายุถึงพันเศษถึงเพศใส อยู่เกาะแก้วพิสดารสำราญใจ กินลูกไม้เผือกมันเป็นพันพลา พวกเรือแตกแขกฝรั่งและอังกฤษ ขึ้นเป็นศิษย์ อยู่สำนักนั่นนักหนา ด้วยโยคีมีมนดลวิชา ปราบบรรดาพูดภัยไม่กลายไป แม้นพระองค์ ทรงฤทธิ์จะคิดหนี ถึงโยคีเข้าสำนักไม่ตักใส เผื่อสำเภาเขาชัด พลัดเข้าไป ก็จะได้โดยสารไปบ้านเมือง แต่ทางไกลไม่น้อยถึง100 โยชน์ แล้วเขาโขดคีรีรัตขนาดเนื่อง กลางคลองคาสารพัดจะขัดเคือง จงทราบเบื้อง บงกฎบทมาน แม้กำลังดังข้าจะพาหนี เกียรติราตรีเจียวจึงจะถึงสถาน อสุรีมีกำลังดังปลาวาฬ ตามประมาณ3 วันจะทันตัว ถ้าแก้ไขให้นางไปข้างป่า ได้ล่วงหน้าเสียไปบ้าง จะยังชั่ว จะอาสาพาไปไม่ได้กลัว ชีวิตตัวบรรลัยไม่เสียดาย แต่พระองค์ทรงคิดให้รอบคอบ ถ้าหากชอบท่วงทีจะหนีหาย จึงโปรดใส่ให้องค์พระลูกชาย มาหาดทรายหาข้า จะมาฟัง บัดนี้ก็จะขอยุติ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ